ปาดเห็ดอีหยังนี่เห็ดเพิงติ
เห็ดเพิง
โอ้ยพี่น้องเอ้ยจะแม่นงามคักไม่บานนี้
งามแต่ว่าปุ้ย
คุณอยู่ไปนี่ก็เล่ากำลังกู้ขึ้นมาพี่น้องนี่
เออเราบ่ทันได้อันใหญ่เอาโลดเนาะ
โอ้ เอาตัวฮอดปานนี้แล้วคุณ
นั่น
โอ้ยบ่อ้วนตัวกินข้าวหลายแม่
นั่นเพิ่นอ้วนอยู่เด้
รุ่นปรมาจารย์เลยพี่น้องเอ้ยบุยโอ้หัวซักลมทวนเลย เอาแล้วก็ไปเอาแล้วก็ไปเอาแล้ว
ไป
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น สวัสดีครับสวัสดีตอนซีสครับพี่น้องโอ้ยเมื่อวานฝนตกแห้งครับพี่น้องเมื่อเนี่ยน้ำพี่น้องเอ้ยแต่เลียใจครับเอาแต่เถี่ยที่เป็นแนวพี่น้องไอ้ตอนวานเขาครับมื้อนี้พาพี่พาน้องครับขึ้นโคกเด้อครับสีตอดตอดสียับสีเจาะๆออกมา เห็นขวยอึ่งแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยมานี่
เป็นนั้นเป็นบาง
เป็นบางพะนะนั่นเด้มัน
มันบ่เห็นมันบ่เป็นบางดิ
กลลงไปอีก
มันลม
อยู่ไสเนาะบัดนี้
จะว่าบางอยู่ไสพี่น้อง
มันลมมันก็สิไปตัวเทียบพุ่นแล้ว
มาให้เพิ่นสวัสดีนะ จ้าแม่น้องวันศิลป์จ้ะพี่น้อง หมู่ขึ้นไปก่อนเหรอ
ลองเบิ่ง ไปจั่งใดบุพี่น้องเอ้ย คนลงเลิกก็นั่นให้เพียง ดินมันลมมันสิไปจั่งใดบุพี่น้องบาดนี้
คนลึกไปดีจะข้าง ได้ถมให้ดอกเด้อ
พุ่นกำลังหามานำทางพ่อขวยหนึ่งว่าหันบ่ได้ปะนะ
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้า
จ้าหวัดดีจ้า
เอาเสียมมาใหญ่
ขึ้นโคกขึ้นเล่าคือเก่าแล้วพี่น้องหาพ่ออึ่งพ่อ
เสีย พี่น้อง
ปาดเห็ดอีหยังนี่เห็ดเพิงติ
เห็ด เพิง
โอ้ยพี่น้องเอ้ยจะแม่นงามคักนี่
นะเสียมมัน
เอาเตรียม ตามเลขอย่างดีตัวนี้
เงาหนึ่งพี่น้อง้
โอ คุ้มเลยเงานี่พี่น้องเอ้ย บุยขึ้นมาโอ้โหนั่นดีดอกหนึ่งเอาเนี่ย
โอ้น่ะ เอาอยู่
เอามุนหมดแล้วของข่อย
นั่น เอามันยังอีกทางนั้น
พี่น้อง สวัสดีจ้าแม่น้องไอ้จ้า
ไอแฮมนะเพียงไม่ได้ไอแฮมดีแต่เสียงไหม
เฮ็ดละโงกหิน
ขึ้นมากไอ้โจกหมานรถพี่น้องฝุ่น
เอา
เงาว่าไง
เงาหนึ่ง
หาต่อพี่น้องเอ้ยพออึ้งเอาอึ้งครับพอเฮ็ดเอาเฮ็ดครับมื้อนี้
ตาบ่ทันมา
จัดไปครับพี่น้องมื้อนี้ถึง มีตู้พอแล้วบัดนี้ ไปครับสีเลาะๆเบิ่งบาทนี่
เฮ็ดละโงกหินบ่บ่เบิ่งหั่นนะ
มีเบาบ่
บ่เซียนเห็ดปานแม่มันสินปานใดเด้อ
มันสิแม่นติมีตู้
นี่แหม
แม่น มีเบาอยู่ตัวนั้น
ละโงกหินแม่นบ่
แม่นมันมีเบา
คันบ่เฮาบ่มั่นใจเฮาไปถามแม่มันสินอีกเทื่อหนึ่ง
นั่นเด้ นั่นอ๋อ
เห็ดละโงกหิน
แม่น มีตู้วัดดีนะหมู่ไปนี่
หวัดดีดอกบ่
เจ้ก็บ่สองเที่ยโลดจังได้เปรียบหมู่
<laughs> บ่เอาอีกหรอก
โอ้ยสิอวยมาเสียวอีกเสยพี่น้องโอ้ยเอา
ได้เห็ดละโงกหินแล้วเด้อพี่น้อง
ไปจัดไป บัวมันนั่น ดินมันลมบ่กล้าขุดคักโอ้ดอกใหญ่ตัวนี้
ดอกใหญ่
มี
เฮ็ดเพิงพี่น้องเฮ็ดเพิง
ตาเดี๋ยวบ่ได้เอาตามานำติมีตู้
มี
เอามา
เอามาอยู่กับตา
คือบ่ใส่ตา
อยู่น้ำแมววันศิลป์
อ๋อแม่น้องไผสิหมานกว่าหมู่แต่พี่น้องเอ้ย
มันเน่าบ่ป้าอุ้ย
ห่วย
บ่เน่าฝนตกใส่ซื่อๆพี่น้อง
แม่นบ่
แม่นฝนตกใส่
รุ่น นี่มันรุ่นนั่นมีสีมีมีอีพุ่นบ่
ผู้ใดสิมา
อ่ะลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย หาเห็ดขมไปก่อนครับ
เอาเดี๋ยวพ่อเฮ็ดเอาเฮ็ดพ่ออึ้งก็เอาอึ้งล่ะพี่น้อง
ห่วย เอาหมดแล้วพี่น้องเอ้ย
อึ้งก็แซ่บเด้อ
ห่วยนั่นเดี๋ยวดอกหนึง
เฮ้ยนี่สองดอกคุณบ่าวปุ้ย
นี่ทั้งสั้นแล้ว เคลียร์ไปเคลียร์มาได้อีหลีพี่น้องเอ้ย นาน
สองดอก
จัดไป นะ พูดแม่น้องไปเอาอยู่หม้องเดียวเตรียมกระทงเลยที่นี่
พ่ออีกแล้ว เตรียมกระทงแล้ว
มาเถินตาทางใดเนาะ
ตาอยู่น้ำแมว
เดี๋ยวอสมอเอิ้นหยังบุบัดนี้
เอาจะมออยู่ทาง
เอ้ยเนาะเนี่ย
เฮ้ยคือกันล่ะเว้ย อื้อหือ
โอ้ย
เอาหมดได้ไม่ตูดเสียดาย ดอกมันหล่น เอา
หน่อยก็เอาโดดเนาะมันได้ขาดแล้ว
แม่น หลังคามันเหี่ย
นี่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 โอ้ย
นะแม่
เฮ้ย พี่น้อง
เอา
อย่ามันหนีจากนี้แล้วนี่ โอ้ยปัดหลูตัวเฮียพี่น้องพอเฮ็ดผมซื้อกันเลย
เพิงเฮ็ดเพิง
เอา
เฮ็ดเพิงหวานเฮ็ดเพิงขมจ้ะ
เอาทั้งขมทั้งหวานแล้ว นะท่านคือเก่าแล้ว
<laughs> เพิ่นก็อยากหากินคือกันแหละเนาะ
นี่ตู้ แม่นนี่
ต่างคนต่างหาอยู่หากิน
อุ้ย มา
เอาข้าวไว้ใส่ให้เป็นอันเที่ยต่อไป
ไม่เป็นเสือ แม่นว่ามันเอาว่าได้บ่บัดนี้ แล้วครับบัดนี้ไม่ตู้พ่อยังบัดนี้ไม่บ้านนี้
คืองามแต่ว่าปุ้ย
ผู้อยู่ไปนี่ก็เล่ากำลังคู่ขึ้นมาพี่น้องนี่
เออเราบ่ทันได้อันใหญ่เอาโลดเนาะ
โอ้ เอาตัวฮอดปานนี้แล้วเฮ้ยไปรอหยังพี่
เพิ่นพอดินแน่แล้วล่ะนี่ตัวพ่อสับดีๆนี่นั่นโอ้
อ้าวเห็นบ่ โอ้ยขาหลุด พุ่น
นั่น
ว่านตุไปหา
โอ้ยมันอ้วนตัวกินข้าวหลายแหม
นั่นเพิ่นอ้วนอยู่เด้
พี่น้อง
หัวอะไรนี่พี่น้อง
เต็มกระทงแล้วอ้วน
โอ้ยหลงทางบ่กระทงเจ้าบัดนี้
ใจแม่มันกิน
พุ่นในป่าพุ่นนั่นๆหมุมไม้หมุมไม้เอารอเบิ่งเห็ดแถวนี้กำลังออกแล้วพี่น้องเอ้ย เอาต่อไปก็สิพาพี่พาน้องครับอย่าเพิ่งเบียร์อย่าเพิ่งนายกันเด้อสิพาหาเห็ดบาดๆนี่ต่อไปช่วงหาละหากินตามฤดูกาลครับพี่น้อง ไปหมูไม่ตู้รั่วใส่แล้วโอ้โหพออีกแล้วพี่น้อง
แม่นหยังเหรอป้าปุ้ย
แม่นเห็ดอันเก่านั่นละ
แม่นบ่ล่ะป้าปุ้ยพาแม่ถูเอาเฮ็ดไตเบียบ่ได้เด้
แม่นแม่น เฮ้ยบ่เป็นหยังดอกบ่ได้หัวหยังคืนดอกนี่
อันมีเบ้าอยู่แม่เนาะ
โอ้เบ้าแม่นเห็ดละโงเห็นตัวนี้เฮ้ยเบิ่งคักไหลบ่เป็นหยังดอกแม่ตู้
แม่นอยู่ดอก
หากินแล้วนั่นน่ะ
แม่น
แม่นฉันมีเป่า
แม่น เอา
มีเบ้าอยู่
แม่น้องไอไปทางใด
เอาจัก
พุ่น หมุนโคกๆไปก้อนหมู่แล้วพุ่นเต็มกระทงแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยขึ้นมาคราวเดียวครับมื้อนี้หมานเฮ็ดครับพี่น้องมื้อนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับมื้อนี้มาสี่สาวครบมื้อวานบ่ครบครับพี่น้องมื้อวานนี่ย่างน้ำกาแฟ ไปรุ่นไปถ่ายบั้งไฟ10ล้านมานะบักใหญ่โอ้ยพี่น้องเอ้ยขึ้นเฮมเฮมเฮมดูข่อยไปเบิ่งเว้ยแต่ย่านหยังพี่น้องเอ้ย ห่านคุ้ยหยุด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 อยู่ เอาข่อยวานพ่อเฮ็ด แม่งพอเฮ็ดที่มีตัว
บ่ของน้ำ
โอ้ยน้ำเล็บแมวของล่าพี่น้องเลย ปวดเอาซับมาเอาอยู่คือเดียวพี่น้องเลย เห็ดหยังเนี่ย เห็ดขามัดเกิดแล้วมีตู้บาทเนี่ย
ขามัดเกิดแล้ว เห็ดละโงกหินเห็ดขามัดเห็ดเผิงขมพี่น้อง
มี บาทนี่
นี่คือเห็ด
มันเห็ดขามัดเกิดนี่เกิดเป็นหมู่ได้ตะเก่านี่
เห็ดขามัดเกิดนี่พี่น้อง
โอ้เอาแล้วครับพี่น้องเพีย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 พะนะเอาจัดไปครับพี่น้องมื้อนี้อู้ขึ้นมาคราวเดียวครับมันเห็ดกำลังเลือดออกพี่น้องฝนตกแห้งฝนตกแห้งพี่น้องเอ้ย
นี่ดอกนึง
ใส่ดอกหนึ่ง เห็ดละโงกหิน
ละโงกหิน
บุย
มีเบาอยู่ด้วยพี่น้อง
นี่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 ดอกหนึ่งเธอเลยเลยพี่น้องเอ้ย โอ้เห็ดละโงกหินละโงกหินพี่น้องนี่ บาดอื่นก็สิออกกันละ รวย อ่ะ
เบามันบ่ขึ้นมานั่น
แม่นปล่อยเป็นเชื้อต่อไปมีตู้ว่าแต่เอาบ่ได้
<laughs> มันบ่ขึ้นมา
มันบ่ขึ้นมา
ถ้าเฮาส่วนมันก็ขึ้น
แม่น นี่ว่าทางพี่ อ่ะพาพี่พาน้องครับขึ้นโคขึ้นเราเด้อพี่น้องก็อย่าเพิ่งปวดอย่าเพิ่งนายครับหากินตามฤดูกาลหากินตามฤดูกาลครับพี่น้องมื้อนี้ฝนตกฝนลงครับเห็ดหาวออกเด้อพี่น้องเออบ่ว่าแต่เห็ดละหาวก็จังนอนพร้อมหมดแล้วพี่น้อง จัดไปครับพี่น้องสายเห็ดเด้อพี่น้อง คุณตาคุณยายเอาอาน้องนุ่งสุขุสุคนครับ มักสายเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะงดปลาไว้ซะเกินครับเพราะว่าช่วงนี้มันฤดูวางไข่แล้วเด้อพี่น้องเอ้ย หากินตามฤดูกาลครับ เอานั่นน่ะหมดยองพะนะ จะติไปให้มันยองคักยองเนี่ยพะนั่นติเด่น เฮ้อ เอาละครับพี่น้องบัดนี้
ทั้งหมดพี่น้องโอ้
เห็ดนี่หยังแม่เห็ดเพิง
เห็ดเพิงเห็ดเพิง
แม่เห็ดเพิงมันต้องมีหมู่
อุ้ยหมดหมดพี่น้อง หมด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 
ปลาเต็มเบ้าอั่น
โอ้เต็มหัวติ
หูจะอยู่พุ่นแม่นซุแนวนั่นล่ะ
โอ้พี่น้อง
โอ
หม้ด
ย
หมดตีนี่
เปล่าไรเอิ่นหัวก็บ่ได้มัดพี่น้องก็เลี้ยวไปเขา
โอ้นั่นดอกนึงอ่ะ
นี่ดอกนึงอ่ะ
เอา
เนี่ยดอกนึง
โอ้ หัวไป
มันว่ามันอยู่มันว่า
มาเด้อแม่วันศีล
มันหลง
มันหลงแล้ว
มันหลงเอา
เอาเคลียร์ไปเรื่อยๆครับ
ผมก็บ่ได้หวีบ่ได้นั่นพี่น้อง
หัวก็ว่ามันห้างหนูเอียงมง
ข้าวเนาะตื่นขึ้นกันมาโลด
เดี๋ยวมา เอา
ธรรมดาละพี่น้อง เอาน้ำมู
เอาไปล่ะ ฮะ
เอาเบิ่งหมูยา
มาเบิ่งงานอะไรเฮ็ดเต็มมันกระทงเต็มตามันแล้ว
เฮ็ดผมเฮ็ดเพิง
เห็นเด้ดอกหนึ่งแม่นบ่คือแม่นหยังคือใบตอง
เอาเฮ็ดโอ้ยเอา
เอาไปโกนอึ้งว่าได้คือ
เอากระตา
เอาอันนั้นออก
ได้กล้วย
เดินกล้วยยา
เอากินกล้วยอ่ะ
เตี้ย
เอากล้วยมาให้ห้องท้อง
แม่มันกินไปหาคนอื่น
โอ้พี่น้องมันมาแล้วโอ้ยหมดยอง
อ๋อมันเป็นจังไดเนาะ
ขามันออกเนี่ย
หมดยองหมดยอง
เออมัน
ไอ้ปุ้ยเขาว่าถือกระตาเข้ามานำ
ไว้
ใส่อยู่ใส่
หมดยองพี่น้อง
อยู่กับไอ้เยื่อน
บ่เป็นหยังดอกมันเต็มตานี่กันบ่ยากดอก
กระต้าหนึ่งเสียไม่ดอก
หลายแต่เที่ยไปกลับไปเอาถุงปุ๋ยก็ได้ตัวเดิน
เอาผู้ใดจะกินกล้วย
เอา
ยา
เอากิน
นี่คือการห้องทองครับพี่น้องมื้อนี้เอามาเริ่มมาแล้วเด้อพี่น้องมาทีมงานครับมื้อนี้ขึ้นโคกขึ้น
โอ้ย
ให้มันเต็มตา
เล่าครับ
เอาไว้เล็บมุด
นี่ก่อนจังเก็บ
แม่นอยู่ มันก็จะคือบอกวัยรุ่นเอาถุงปุ๋ยมาให้ก็ได้ตัว
หมด
ไปกัน
ยากก็ยาก
ไปเอาตาอีกพะนะ
แบ่งกัน
แบ่งกันเอา
กล้วย
เช็ดหยังกับของกล้วยๆเอาหากินเอาจะกินบ่เจ้าอัดลงไป
กินเลยเอ้ยกินมาแล้วเด้อ
ห่วย ปล่อยไปกินไก่ซะ
เอาเทือโลด
เอา
เอาใจกระเป๋า
เห็ดหยังเนาะพี่น้องนี่มันเห็ดเกียบ่ นี่แม่มัน เห็ดเกียร์บ่เห็ดไตเบียร์ คือบ่เอาดอกพี่น้องอันนี้เห็ดสงสัยครับ ไปข้างนั้นว่าหลายดอกวะนะเอาจัดไปครับพี่น้องวันนี้ฮะ
ใส่
หากินตามฤดูกาลเด้อพี่น้องเอ้ยเห็ดออกเฮ้ย
เพี้ยเพี้ยเพี้ย
ไป
เพี้ยโอ้
แม
พุ่น่พุ่นพุ่นพุ่น
เห็ดเปลืองครับพี่น้อง
เพิงพี่น้องเพิง
นี่
พุ่นพุ่นพุ่น
พวกน่ะ
นี่เต็มมือแล้ว
เอา บุยลงไป
พี่น้องเพื่อนดอกหนึ่ง
ไม่ยังไม่ตู้ ไม่ยังไม่ตู้ ไม่ยัง
ใหญ่แหม่มาเบิ่งเห็น
ที่
เอ้ยพี่น้อง
เอาเนี่ยเอาขามันแน่นั่น
พุ่น
นั่นไหม
ขาก็สิเอาอยู่ติ
โอ้ยเอาตัว
เอา ไว้ก็ได้
นะ
เอามันยาวอยู่ขัน
เอามันได้สอง
มันยาวอยู่
เอา
โอ้ยไปเบิ่งให้
ไปเบิ่งห้างไม่ตู้ครับพี่น้องบ้านเนี่ย เราว่ามันยังอุบาทอุบาย ไป แม่ รุ่นปรมาจารย์เลยพี่น้องเอ้ยบุยโอ้หัวซักลมทวนเลยเราคอยส้มเราขึ้นมาเนี่ย
มันดอกใหญ่ไหลบ่ได้ส้มดอกเพิ่นแข็งอยู่ดิ
ดอกใหญ่ครับ นั่นเดี๋ยวดอกหนึ่งไหม
เนี่ยเห็นอยู่
เนี่ยเอารุ่นไม่สีไม่มีไม่อีผุนเดี๋ยวดอกหนึ่งไหม
เห็นว่าเฒ่าก็แข็งแรงอยู่ดิ เด้
โอ้โห
พุ่น
ช่วงนี้ครับทีมงานกำลังหมานนะพี่น้องเอ้ย
เด็ดเดี๋ยว แม่น้องไผบอกเด็ดขาเด็ดแล้วเด้อ
เด็ดนั่นเดี๋ยวดอกหนึ่ง
นั่น
โอ้ใส่บ้าปุ้ย
พุ่น
เด็ดแล้ว
กี่ไหม
ไหนล่ะ
นี่
โอ้เนี่ย
แมน
เห็ดละงกหินคุณพี่น้อง
เห็นแล้วก็เอาโหลดพี่น้องเอ้ยช่วงนี้กำลังออกแห้งครับพี่น้อง
โอ้ย เห็ดละโงกหินก็แซ่บคือกัน
แมน บุยมีเบาความเน่น
นี่คันเห็ดละโงกหินมันต้องมีเบ้ามันจังบ่แม่นเห็ดเบี้ยพี่น้อง
แมน นี่เบามันสังเกต
เนี่ยคันมีเบ้าจังซี่สังเกตเบ้ามัน
เอา
คันมีเบ้านี่บ่แม่นเห็ดเบี้ย
จัดไป กี่เดียวดอกหนึ่งไหม
นี่ล่ะป้าปุ้ย
พี่ ที่พี่ดอกหนึ่ง
นี่ล่ะพี่น้อง
นี่
เอ้ยอันนี้ก็ละโงกหิน
เออเอา
พี่น้อง
ตัวละงงหินหมดแดงเต็มหัวเจ้าเด่น
เพราะมันห้างหมูแดงเด้อพี่น้อง
หัวคนคักเลย
หัวคน
นกเอียงมันบินกายว้าวว้าวมันว่า มันว่าเป็นห้างรุ่นใหม่มันว่าเนาะ มีตู้พอออกรุ่นไหนรุ่นนี้สีไม่มีไม่อีวะ
นี่รุ่นอ้อๆอยู่นี่
โอ้รุ่นแม่มันสินตัวนี้ โอ้ยหัวโอ้ย
โอ้ยอย่าไปเปลี่ยนนะตอน
เนี่ยหัวเอารุ่นอ่อนๆเนาะ
เอากันเอา
จำเฮ็ดตาพอวันละพี่น้อง
แม่มันสินเถอะ
แมนของรุ่น
แม่ว่าสินนี่น้อย
แมน
หายาก
มันก็รุ่นไม่ตู้พุ่นละติ เอาจัดไปครับพี่น้องมื้อนี้มาหากินเห็ดกินหาวเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแม่เด้อพี่น้องเอ้ยหากินตามฤดูกาลหากินตามฤดูกาลครับ มาเด้อคุณแม่คุณพ่อคุณอาวอาน้องนุ่งผู้สายเห็ดครับพี่น้องมื้อนี้งดพักป่าไว้ซะเกินพี่น้องปีหน้าปีฮื้อพุ่นละครับฝนดีฟ้าใหม่ลุยต่อครับพี่น้องมื้อนี้
อันบ่ทันได้งดปานใดเด้
เอาคือวางซั่น
สาพยบุญนั่นเด้
โอ้อาปาด
จังสิสาได้ยังบ่ได้ล่ะ
น้ำไหลไปเนี่ย
แม่น
เอาสาใดคือเก่าสู่พุ่นโน่นเอา บ่ดิ ฮะไปหารถ
ไปทางไหนก็ไม่หมด
โอ้ยหัวเจ้ามันเป็นอะไรบุกกหมดนี่เขา
ไปหาคุยอึ้งให้เรียบเรียงเลยจ้า
เออสิไปให้ยี่ดอกไม่ตู้ ไป เราบังคับให้ไปหาคุยอึ้งให้พะนะ บรรยากาศดีครับตอนที่เช้าฝนตกแห้งๆหมู่บ้านตกห้ำบังไฟลานเฮ่เฮ่อยู่ บังไฟโชคเจริญโอ้ยขึ้นดีครับพี่น้อง
ขนาดเนาะ
บังนั่น70,000รวมอุปกรณ์ไว้ถึง ไฟประดับไปยังประมาณ100,000พุ่นละ อ่ะเพิ่นขอให้เพิ่นร่ำรวยขึ้นเรื่อยๆเด้อพี่น้องเอ้ย ร่ำรวยครับบังไฟโชคเจริญครับบังไฟถวยเพิ่นว่าบ่ให้เล่นการพนัน เพิ่นว่าหาได้น้อยได้หลายเนี่ยลงกันเอาเพิ่นว่าจังซี่ เพิ่นประกาศใส่ไม้เลย
ลำรวยลำรวยเด้อจ้า
แม่น แม่นสสสุชาติเพิ่นว่าเพิ่นบ่ให้เล่นการพนัน
ไปสวยงาม
แม่น
รวยตัวใดก็ให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไป
เออ เถียงกันไปเถียงกันมาบ่เสียมึงลงกันกูบ่พอนะเอาสิว่าจังซั่นเพิ่นอสมนั่นล่ะปาดพุ่นพี่น้องเอ้ย
มันออกจะเหิงบุ
ถามเบิ่งกันนะ
จาก
ออกแต่หึงว่าซั่นพุ่นพี่น้องเอ้ยเฮ็ดขาหมัด
หาดอก
เริ่มออกก็เด้อพี่น้องบัด
เต็มตาละ เต็มตา
โอ้ไปได้เต็มงามมือแล้วพี่น้องเอ้ย
เต็มมือเลย
โอ้พะนะ แต่ฟ้ามือลาว่ามัน มันหยังอ่ะ
ยังล่ะ
แม่เอ้าเฮีย
อุ้ยเขาสิได้เต็มตาเขาสิได้เต็มตาแล้ว
เอาใจนี่ตาเนี่ยมันเต็มปัน
อ๋อ เออ นี่พุ่นพี่น้องเอ้ย
เอ๊ะเพิ่น อันนี้เอาจิ้มเม็ดนะ เอามันเหียมันเหียเหลียมือ
หลุดงามมือ
เหลียมือ
เอา
หลายโพด
เออ มันออกมือเดียวสองมือ
แต่ก็ไม่ใส่ละมีตัว เอาอันเดียวดอกหนึ่งอันว่าโอ้ยเน่าแล้วไป
กินได้กินไป
โอ้มีการห้องท้องพร้อมเสบียงครับพี่น้อง
นี่สงสารยามีหอดกล้วย
เอา ปะโถมันธรรมดาตัวสอบไปสอบมาบ่มีหอดปูนกับทรายเป็นตัวนี้คันวางเถอะ อุปกรณ์การก่อสร้างเต็มทุ่งผามีตู้จะว่าเด้ เฮ็ดอีหยังนี่เฮ้ยเฮ็ดปวกบ่นี่
ใส่
นี่ไหม
นี่
แม่นบ่
บ่แม่นเห็ดเบียร์
เฮ็ดแต่เบี้ย ติโอ้ย
เห็ดเบียร์เนี่ยพี่น้อง
ใส่เฮ็ดอันเดียวกันที่มีตู้
โอ้ยก็เห็ดเบีย
โอ้
ร์
ย
เบียร์ปะนะพี่น้อง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เห็ดเบียร์อีหยังก็ดอกงามคักแท้
สร้างมันเถอะ
นี่แหม่นี่แหม่ดอกหนึงแหม่
เออเฮ็ดไตเบี้ย
เอ้
มีการว่าเพิ่นให้แล้วปัจจุบันเลยติ เพิ่นให้เฮ็ดไตเบี้ยปัจจุบันเลย จะไปแกงกินสินางหัวลอยอยู่ผู้เดียวกะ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 บ่สูเลย เอา
จากคันแม่นบ่พอจากมัน
เสียมส่วนออกมาเบิ่งกันนะ
เสียมส่วน
เพียเพื่อน
เสียมส่วน
ฝุ่นมีบ่
พี่น้องป๊าดพูนพี่น้องเห็นบ่
มีส่วนวะ เลี้ยวเข้าไปบ่สิเออเหย
จับพิกัดครับพูน
นี่อีกบ่
พูนพี่น้อง
เอาออกมาก่อนเถอะ
ค่อยๆค่อยๆซูมเล่า
ค่อยๆบ่เราบ่เป็นหยังแน่เราดอกใหญ่ซื่อๆ
น่ะโอ้ ยุงกัดพี่น้องเลย
กว่าน่ะ
มดแดงมดแดงออกมา
โอ้ยเป็นแน่อยู่
นะมันเต็มรถ
ให้มันเต็มก่อนนั่นตานี่ยังที่หลัง
บึบโอ้ยมันคุกห่วงผลเพียง นะ อ่ะไม่ตู้ยามเก่าติไม่ตู้ เพิ่งเอ็นเล่าเคยเก็บเห็ดบานคำเด้ ไป
เขาโคกบ่ นี่นะ เขาไปป้องไหน
เข้าไปใจใจพี่ไหม ไป เคยได้น้ำใจ
มันหักแล้ว
โอ้ย พี่เดี๋ยวดอกบางแง่นึงพี่
เดี๋ยวดอกกันขี้ไล่ก่อน
โอ้ย
เห็นว่าขี้ไล่ก็เอาเนี่ยเถอะ
เอา
พี่น้อง
นี่
ไปแมวพี่ ดอกงามยี่สิบบ่ปุ๋ย
นี่แล้วคือกันแล้วก็ผู้พอ
เฮ็ดแต่ปูแต่เขากินได้อยู่ได้เนาะแมวสิ โอ้ยนั่น
ได้โอ้ย
โอ้ ยสวัสดีออกมาได้พี่น้อง
ดอกงามๆมันกลายเป็นมูลหมดอารมณ์เนาะ
มาแล้วล่ะ เอาอันนี้ตะปู
เออเห็นอยู่มีตู้
ขาม
เห็ดมันออกน้ำใจพี่น้อง
เนี่ย มันจะงกหินพี่น้อง
เอาแล้วมีตู้ออกเสียงท่องแล้วพี่น้องเดี๋ยวขอไปหาเสียงท่องกันเจ้า
เดี๋ยว
เอาแล้วก็พี่น้องเอาแล้วก็พี่น้องเอาแล้ว
ไป
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นนี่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 กำลังโพนี่กำลังโพ
คุณแม่คุณแม่
โอ้มาหอดเอ้ยเดี๋ยวค่อยไปพูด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 
ไป
ไป แม่นหมดพี่น้อง
พูดน้อยๆนี่แน่
เอาเจ้าคือว่าเอาเจ้าคือโดดดองๆอยู่
อยากได้อันนี้
เอาพี่นี่ดอกนึง
เพื่อแบบป้าพี่น้อง
นี่มองได้บุกกำลังโผล่ว่าหัน ดึงเอา
โอ้ยาได้เก็บจักกันบ่
ข้าดีใจแล้วข้าโดดอยู่ มองได้เฮ้ยก็เห็นผู้บูอยู่หันนี่
เอาเร็ว
เอาเลยติ
เอาเลย
นี่พี่น้องเอ้ย
มันไข่เสมียนพอดี
ไอ้พี่น้องเอ้ย นี่โอ้หมานครับพี่น้องนี่ตู่ตาดีครับมาหอดดง เห็ดพูดเนี้ยเห็ดยังไง
เอาเนี่ยน่ะ
เหี่ยวบ่เอา
ตองมาห้อง
เอา
เดี๋ยวเอาถุงแหล่ห้อง
เริ่มสิเป็นตาใหม่แล้วเด้อพี่น้องบ้าน
เอาใบตองเปียงมันสิมุนบ่เนี่ยเอาใส่ ฮะยังหาใบตอง
โอ้ยใบแห้งบ่ได้พี่น้อง
บ้าปุ๋ยเฮาไปเหยียบปุ๊
จับไม่ตู่ตัวเราดีใจแล้วก็ถือตีนตุบๆถือเฮ็ดจนว่ามุนหมดว่ะ
น้อง
เอาถุงมาใส่อึ้งๆก็บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย
เอ้ยอันเนี้ย
โอ้ยเขาเอาแล้ว บ่เอามาใส่เนี่ย เอาครับพี่น้องบัดนี้มันออกเป็นหมู่ ออกเป็นหมู่พี่น้องไม่ตู่เราดีใจถือตีนอยู่ทับๆเถียบเฮ็ดจนว่ามุนหมดพี่น้องเอ้ย อ่ะจัดไปครับพี่น้องมื้อนี้ ราคาดีใจอยู่ซับกันแล้วก็พออึ้งเฮโยเขาหยิบเอาก้อนทำดิ อ่ะจัดไปครับพี่น้องโอ้พี่ห้อยมันออกแตะเหิงมูจะไปเหี่ยว นี่เด้ดอกหนึงไหม โอ้ยคือเจ้าของแท้เนาะเหี่ยวคัก แม่คือบอกอยู่ผู้เดียวเก็บเห็ดหลายๆก็มูติคือว่าซั่น โอ้ยไปตองแม่น้องไป
เอานี่ละ
เอาคือว่าหงายเราขึ้นเนี่ย
ดอกหนึ่ง
มันเป็นหยังดอก
หาจังซั่นนะแม่นะเอาลงไป บอดฝ่าแหลมมาแล้วพี่น้องคุณ ไปเลาะเบิ่งต่อครับพี่น้องพอจุ่มว่างหันนี่โอ้ยคักขนาดได้ผู้ละ2ดอก3ดอกมีตู้ค่าดีใจถือตีนตับๆอยู่ ไปจัดไปอีกครับพี่น้องสายเฮ็ดสายหาวเด้อ พี่น้องหากินตามฤดูกาลครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเด้อพี่น้องเอ้ย
นอนอยู่เนี่ย
พร้อมสี่สาวในตำนานครับ หาเลาะเบิ่งเห็ดหาเลาะเบิ่งหาวครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้ย ดีใจใจคู่ครับชม บรรยากาศไปน้ำเด้อพี่น้องเอ้ย อะ ไปส่งผู้เชี่ยวชาญไปเบิ่ง พ่อไว้มีตู้ สังเกตเบิ่งหันเราถือตีนตับๆแล้วแม่นโลดพี่น้องเอ้ย มีตู้บัดนี้จู่โจมครับพ่อควยอึ้งควยนึงครับพี่น้องบัดนี้ ฮะบ่ได้อยู่ดีดอกพี่น้องบาดนี้ หามอบตัวซะเด้อดีซะเด้ออึ้งตัวนี้บาดนี้เอาชี้สาวล้อมไปหมดแล้วเด้อบัดนี้
คันแม่ตู้พ่อเฮ็ดปวกคือสิบ่ได้น้ำหมู่ดอกเนาะ
เป็นหยังคือข้าเหยียบมุนหมดอยู่
อันข้าตาดีใจอยู่แหม
เขาดึงเอาดึงเอาก่อนน่ะ ไปหุ่มล้อมบาดนี้พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
เพิ่นว่าอันคนน้ำบางเพิ่นว่าเบิ่งแต่บางกันไหนอ่ะ
เอาก้นก้น
จะว่าบางอยู่ไส
มันบ่มีบางเด้อ
มันบ่เห็นนี่ล่ะ ใส่บาง ขึ้นทางเทิงขึ้นละที่ ไปหล่นนะ
มีตัวมาขึ้นสูงกว่าหมู่เด้อ เพื่อเธอทำ
ไว้หนึ่งโอ้ยมันออกมาอยู่พี่
ออกพี่
เอาลองเบิ่ง
บ่เห็นก็แสดงว่าออกไปที่
จัดไป นะคือเบิ่งดีแต่พี่น้องเอ้ยแต่มันยังสวนกันอยู่บ่เลย ไปสับมือกันเด้อ เอามา มีตู้มาคือส่วนหญ้าไว้ออกจากงานหน้าดีแต่ว่า จัดไป
แสดงว่ามันออกแล้ว
ออกแล้วล่ะพี่น้อง
เอาถมไว้เพิ่นซะไม่หยัง
บ่ออกเด้
นั่นเด้ คุณบัดสิได้ แหม คุณ
เพิ่นบ่ใหญ่ปานใดไข่แหมแหมสินเบิ่งกันน่ะ
มันนั่น
เอา
ไข่บ่บ่แค่
บ่บ่ ยังปล่อยซะเนาะมันหน่อยโพด
นี่ปล่อยซะพี่ๆน้ำปล่อยไว้น้ำพี่
บ่ปล่อยไว้หม้องเก่านี่ล่ะ
เอา
เอากันเอาไป
พี่น้องเฮ็ดหยังอุ้ย ไปพี่น้องฝนตกแล้วพี่น้องเออบัดนี้ มาเด้อมาเด้อฝนตกแล้ว มาพี่น้องบ้านนี่ฝนตกครับ
ฝนห้ำ
โอ้ยเรียกว่าหมานครับนี่ตาแรกเด้อพี่น้องนี่ตาแรกครับฝนตก
สองกำลังมา
ฝนตาสองกำลังมาครับ พร้อมเสบียงครับขนมนมเนยเพียบ นี่ตาที่สองพี่น้อง
ฝนตกก่อนพี่น้อง
ฝนตกก่อน
เมียก่อน
อ่ะสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องโชคดีความสุขอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อร่ำรวยสุขุสุขคนครับเพียงไรกินยังเบิ่งกันรอบหน้าครับสวัสดีครับ
จ้า
ไป
พี่น้องฝนห้ำฝนห้ำ